สวัสดีค่ะ เมนูนี้ดาด้าจะมาทำอาหารปักษ์ใต้แบบ ลูกทุ่งลูกทุ่งดั้งเดิมเลยนะคะ ข้าวผัดเคยค่ะ ข้าวผัดเคยหรือข้าวผัดกะปินะคะ อันนี้เป็นสูตรแบบบ้านๆดั้งเดิมเลยนะคะ สูตรโบราณเลย กระเทียมค่ะ ตำเลยนะคะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันค่ะ กระเทียมลงเลยนะคะ ที่เราโขลกเอาไว้ ผัดกับกะปิเลยค่ะ ผัดให้หอมนะคะ แล้วค่อยหยอดน้ำลงไปนิดนึงนะคะ สูตรอันนี้เราไม่ต้องละลายน้ำกับกะปินะคะ ผัดกะปิให้หอมก่อนนะคะ คั่วหอมแล้วก็เพิ่มน้ำนิดนึงนะคะ หอมมากค่ะ ข้าวเย็นนะคะ เอาลงไปคลุกเลยค่ะ กะปิที่ใช้คือมีความกลมกล่อมอยู่แล้วนะคะ ถ้าท่านไหนที่กะปิเค็มก็อย่าใส่เยอะนะคะ ท่านไหนที่ใช้กะปิน้อยๆก็สามารถจะเพิ่มเป็นพวกซีอิ๊วขาวได้นะคะ สูตรนี้ที่ทำคือสูตรบ้านๆแต่ก่อนเราไม่ได้มีอะไร คือเรามีกะปิก็ผัดข้าวทานกับกะปิได้นะ เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟกับกุ้งหวานนะคะ ซึ่งกุ้งหวานแต่ก่อนก็จะเป็นกุ้งนานะ หรือไม่ก็เป็นไข่เค็ม ซึ่งจะเป็นไข่ที่ ดองไว้เองนะคะ เรียบร้อยค่ะ นี่เสร็จแล้วนะคะ ข้าวผัดกะปิ ควันจะเข้าหน้ากล้องหน่อยนะคะข้าวผัดเคยค่ะ ข้าวผัดเคยจะกินกับกุ้งต้มน้ำผึ้งแล้วก็ไข่เค็ม สูตรบ้านๆโบราณเลยค่ะ กุ้งหวานนะคะ ไข่เค็มค่ะ มะนาวสักซีกหนึ่งนะคะ ถ้าเด็กทานคือถ้าทำให้เด็กนะเหมือนพ่อแม่ทำให้เราตอนเด็กๆก็จะเสิร์ฟแค่นี้ทานแค่นี้นะคะอันนี้วันนี้ผู้ใหญ่ทานก็จะใส่พริกโดดนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วค่ะข้าวผัดเคยนะคะ ข้าวผัดเคยแบบปักใต้โบราณโบราณนะคะ ข้าวผัดกะปิค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ